ผมเป็นคนจังหวัดระยองรักพี่รักน้องระยองเลือนละไอใครจะว่าละฉันนี่พูดนะเออซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาได้ซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอา
สวยจอยสวยสวยสวย สวยเลยจอย
ได้
คนแรกเลยเนี่ย
คนระยองถึงแม้ว่าจะพูดเนอแต่ทำอะไรไม่มีเนิบนามหรอกนะ คน ระยองไม่ลำพองเยอะยิ่งอย่างไร บ้านเมืองสงบราบเรียบของดีมีเพียบบ้านตาไทย ที่เที่ยวข้าวปลาอาหารก็มีเบิกบานนับไม่หวาดไหว คนระยองนั้นเป็นคนดีขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ ระยองมีกะปิน้ำปลาอร่อยน้ำปลาไม่เค็มกะปิระยองหอมเชียว เมืองระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมปิโตรแทนทลัมโรงงานโตใหญ่
เดี๋ยวเลย
ก็ยังใหญ่ละมาอยู่ระยองเชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้เชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้ ระยองผลไม้โอชาอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก ท่านคิดจะมาระยองไม่ต้องตรึกตรองรีบมาไวไว จากกรุงเทพนี่100 กว่ากิโล นั่งรถวิ่งโรดไม่นานเท่าใด มาถึงระยองไม่ต้องกลัวอดทุกอย่างมีหมดบริการถูกใจคนแก่คนเด็กคนเล็กคนเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ มาเหอะมาเที่ยวระยองกันเถอะขับรถไม่ต้องกระเลือกกระล้นถนนหนทางราบเรียบลาดยางตลอดก็ลุกก็เลิกมันมีรอกหลวงตำรวจทางหลวงไล่จับตัวนั่นแหละ
นะคะพี่เลือกได้สอบถามได้นะคะไม่อะไรกันเลยนะคะ
ผมเป็นคนจังหวัดระยองรักพี่รักน้องระยองเลือนละไอ ใครจะว่าละฉันนี่พูดเนอซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาได้ซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาได้ คนระยองอะถึงแม้ว่าจะพูดเนอแต่ทำอะไรไม่มีเนิบนามหรอกนะ คน ระยองไม่ลำพองเยอะยิ่งอย่างไร บ้านเมืองสงบราบเรียบของดีมีเพียบบ้านตาไทย มีเที่ยวข้าวปลาอาหารก็มีเบิกบานนับไม่หวาดไหว คนระยองนั่นเป็นคนดีขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ ระยองนะมีกะปิน้ำปลาอร่อยน้ำปลาไม่เค็มกะปิระยองหอมเชียว เมืองระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมปิโตรแทนทลัมโรงงานโตใหญ่ก็ยังใหญ่ละมาอยู่ระยองเชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้เชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้ ระยองผลไม้โอชาอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก ท่านคิดจะมาระยองไม่ต้องตรึกตรองรีบมาไวๆจากกรุงเทพนี่100 กว่ากิโล นั่งรถวิ่งโรไม่นานเท่าใด ก็ถึงระยองไม่ต้องกลัวอดทุกอย่างมีหมดบริการถูกใจคนแก่คนเด็กคนเล็กคนเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ มาเถอะมาเที่ยวระยองกันเถอะขับรถไม่ต้องสะเลือกสะล้นถนนหนทางราบเรียบลาดยางตลอดก็ลุกก็เลิกมันมีร็อกหลวงตำรวจทางหลวงไล่จับเท่านั้นแหละ
10 นาที
ผมเป็นคนจังหวัดระยองรักพี่รักน้องระยองเลือละไอใครจะว่าละฉันไม่พูดนะซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาได้ซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาได้ คนระยองอะถึงแม้ว่าจะพูดเนอแต่ทำอะไรไม่มีเนิบนามหรอกนะ คน ระยองไม่ลำพองเยอะยิ่งอย่างไร บ้านเมืองสงบราบเรียบของดีมีเพียบบ้านตาไทย ที่เที่ยวข้าวปลาอาหารก็มีเบิกบานนับไม่หวานไหว คนระยองนั่นเป็นคนดีขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ ระยองน่ะมีกะปิน้ำปลาไอ้ร้อยน้ำปลาไม่เค็มกะปิระยองหอมเชียว เมืองระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมปิโตรแทนทลัมโรงงานโตใหญ่ ก็ยังใหญ่ละมาอยู่ระยองเชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้เชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้ ระยองนะผลไม้โอชาอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก ท่านคิดจะมาระยองไม่ต้องตรึกตรองรีบมาไวๆจากกรุงเทพมี100 กว่ากิโล นั่งรถวิ่งโร ไม่นานเท่าใด มาถึงระยองไม่ต้องกลัวอดทุกอย่างมีหมดบริการถูกใจคนแก่คนเด็กคนเล็กคนเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ มาเหอะมาเที่ยวระยองกันเถอะขับรถไม่ต้องกระเลือกกระล้นถนนหนทางราบเรียบลาดยางตลอดกระลุกกระเลิกไม่มีรอบหลวงตำรวจทางหลวงไล่จับเท่านั้นแหละ
นี่ก็ซื้ออะไร ยำตรงนู้นอ่ะยำไข่ปูม้าให้ดีกว่า
ผมเป็นคนจังหวัดระยองรักพี่รักน้องระยองเลือละไอใครจะว่าละฉันนี่พูดเนอซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาไทยซาซาเซอเซอฉันก็เป็นคนเอาไทย คนระยองถึงแม้ว่าจะพูดเนอแต่ทำอะไรไม่มีเนิบนามหรอกนะ คน ระยองไม่ลำพองเยอะยิ่งอย่างไร บ้านเมืองสงบราบเรียบของดีมีเพียบบ้านตาไทย มีเที่ยวข้าวปลาอาหารก็มีเบิกบานนับไม่หวาดไหว คนระยองนั้นเป็นคนดีขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ขอบอกอีกทีว่าคนระยองเอาได้ ระยองมีกะปิน้ำปลาอร่อยน้ำปลาไม่เค็มกะปิระยองหอมเชียว เมืองระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมปิโตรแทนทลัมโรงงานโตใหญ่ ก็ยังได้ละมาอยู่ระยองเชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้เชื่อไหมพี่น้องเพราะว่าระยองเอาได้ ระยองนะผลไม้โอชาอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอก ท่านคิดจะมาระยองไม่ต้องตรึกตรองรีบมาไวไว จากกรุงเทพนี่100 กว่ากิโล นั่งรถวิ่งโรไม่นานเท่าใด ก็ถึงระยองไม่ต้องกลัวอดทุกอย่างมีหมดบริการถึงใจคนแก่คนเด็กคนเล็กคนเฒ่าทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ทั้งหนุ่มทั้งสาวเราเป็นคนเอาได้ มาเถอะมาเที่ยวระยองกันเถอะขับรถไม่ต้องกระเลือกกระล้นถนนหนทางราบเรียบลาดยางตลอดก็ลุกก็เลิกไม่มีรอกหลวงตำรวจทางหลวงไล่จับเท่านั้นแหละ